แกะขาวกับหมาป่าดำ กาลครั้งหนึ่งในทุ่งหญ้าใหญ่เขียวขจี มีฝูงแกะอาศัยอยู่อย่างสงบสุข ฝูงนี้มีกฎเหล็กข้อหนึ่งคือ ห้ามเข้าใกล้หรือเข้าไปในเขตป่าทึบทางทิศเหนือเด็ดขาด เพราะที่นั่นมีหมาป่า ไม่มีใครเคยเห็นหมาป่าตัวจริงๆ แต่เรื่องเล่าถูกส่งต่อมารุ่นต่อรุ่นจนกลายเป็นความเชื่อที่ฝังลึก ในฝูงนั้นมีแกะขาวตัวหนึ่งชื่อว่า มินนี่ มินนี่เป็นแกะที่ช่างสงสัย รักในการตั้งคำถาม และไม่ค่อยกลัวอะไรง่ายๆ วันหนึ่ง เขากำลังเล็มหญ้าใกล้เขตป่าทึบ มิลลี่เห็นดอกไม้สีฟ้าสดแปลกตาในเงาไม้ด้านใน ทำไมพวกเราต้องกลัวป่าทั้งที่มันสวยขนาดนี้ มิลลี่พร่ำพึงกับตนเอง และขณะที่ความอยากรู้มันจึงตัดสินใจแอบเดินเข้าไปสำรวจเพียงลำ